นี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังทั้งหมดเลยนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนมีเงินพิเศษในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปด้วย แต่จะได้รับเงินรับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะ และในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ออกมาชี้แจงในเรื่องของประเด็นในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการนะคะ และผู้สูงอายุค่ะสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทต่อราย ได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรและเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสำหรับเรื่องนี้ด้วย และพม.ออกมาแจ้งชัดค่ะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุเพิ่มเติม ทั่วประเทศใกล้ใจใกล้คุณนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ และนอกจากนี้นะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนไปพร้อมๆกันค่ะ วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้จะเป็นการจ่ายเงินรอบเก็บตกรอบตกหล่น หรือว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินแล้วก็สถานะเปลี่ยนส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.ถูกโอนตรงเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ 18 พฤศจิกายน 2568 นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือน จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ และวันที่ 24 พฤศจิกายนจะเป็นเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำเดือนละ 100 บาทจ่ายย้อนหลังทั้งหมด 8 เดือนสูงสุดอยู่ที่ 800 บาทจ่ายเงินตามช่วงอายุนะคะ จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 และวันที่ 28 พฤศจิกายนโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน เงินสงเคราะห์บุตร 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนของทางสำนักงานประกันสังคมคราวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ นี่คือตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มไหนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะทวงถามสวัสดิการจากทางภาครัฐ ในส่วนของบำนาญถ้วนหน้าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่มีเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงสวัสดิการในส่วนของกลุ่มผู้พิการ แล้วก็การกู้เงินผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการรายละ 30,000 บาทด้วย ติดตามเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันเลยค่ะ
ตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะ มีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น 1,000 บาท เบี้ยเด็กเล็กเป็น 600 บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์ 4 เดือนขึ้นไปเลย และก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จาก 600 เป็น 700 700 เป็น 800 800 เป็น 1,000 บาทเนี่ยค่ะ มีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 68 แต่นี่ผ่านมา 30 ตุลาคมแล้วนะคะ ยังไม่มีการบังคับใช้เลย งบ 69 ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะ ดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ตามที่เมื่อ ปลัดนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยออกมาพูดว่าจะแก้ไขระเบียบนะคะเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ผู้พิการก็คือให้ตาบอดข้างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นผู้พิการ ถือเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ดิฉันก็อยากทราบไทม์ไลน์ว่าจะบังคับใช้ได้เมื่อไหร่ รวมถึงระเบียบอื่นๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาบอดสีและในเรื่องของหูหนวกข้างเดียวเนี่ยเวลาไปรับไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่รับนะคะ แต่การในระเบียบเนี่ยก็ไม่ถือเป็นผู้พิการ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรพิจารณาหลักเกณฑ์ใหม่ไหมว่าให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้จ้างงานเป็นผู้พิการด้วย ประเด็นที่2ค่ะเรื่องการกู้ยืมนะคะเงินของผู้พิการในกองทุนผู้พิการนั่นเองนะคะ เป็นการกู้ยืมที่ยากมากดิฉันลงพื้นที่ไหนเนี่ยคือยากในการหาคนค้ำประกันค่ะ เพราะต้องมีรายได้หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาดูแลผู้พิการหนึ่งคนเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานแล้วมาดูแลผู้พิการเขาไม่มีรายได้ประจำเป็นหมื่นหรอกค่ะท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆท่านแก้ระเบียบแล้วแก้ให้มันดีไปเลยค่ะ เอาหลักเกณฑ์ให้มันง่ายขึ้น ให้มันลดความยุ่งยากลง แล้วก็สามารถหาคนไม่ต้องมีคนค้ำเลยก็ได้ให้ผู้พิการเนี่ยได้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างเต็มที่
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของคุณอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ออกมาแจ้งชัดว่าตอนนี้กำลังดำเนินการทั่วประเทศสำหรับโครงการดีๆ การบริบาลผู้สูงอายุให้เข้าถึงสวัสดิการและก็การดูแลอย่างทั่วถึงพม.ใกล้ใจใกล้คุณเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ครอบครัวและประชาชนกลุ่มเปราะบาง โดยจะมีการประชาสัมพันธ์รับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568
ก็ต้องเข้าไปกำหนดนโยบายภาครัฐว่ารัฐบาลจะมีสวัสดิการแห่งรัฐอย่างไรกรณีที่ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกเกิดใหม่ขึ้นมา เกิดมาแล้วช่วงระหว่างแรกเกิดถึง6 ขวบรัฐบาลจะดูแลอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอพม.มีใจในการทำงานเสียสละเพื่อสังคม ดูแลกลุ่มเปราะบางแล้ว ก็ต้องฮิวใจกันด้วยต้องมีค่าตอบแทน ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ที่สังคมมีเยอะมากตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และสิ่งที่ผมอยากจะฮิวใจครอบครัวบริบาลอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสวัสดิการที่พวกเราจะเข้าถึงจะผลักดันให้เป็นบริบาล1คนผู้สูงอายุ10คนให้ได้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ประเด็นนี้ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามสวัสดิการจากทางภาครัฐ ยังคงให้สิทธิ์ในเดือนพฤศจิกายนเหมือนเดิมนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ